สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีใครหลายคนนะคะ บอกว่าถ้าต้นกล้าที่แก่แล้วเนี่ย เวลาที่เราเอาไปปลูก มันจะโตช้าแล้วก็ให้ผลผลิตช้า แต่ไม่จริงค่ะ เพื่อนๆลองมาดูเทคนิคนี้นะคะที่ป้าแหม่มทำ ป้าแหม่มรับประกันเลยค่ะว่าพริกดกแล้วก็ ติดผลไวมากๆค่ะ ครั้งแรกที่เราขุดหลุมนะคะเพื่อนๆ อ่าหลุมค่อนข้างกว้างหน่อยนะ แต่ว่าจะไม่ลึกมากเอาแค่ ฝ่ามือครึ่งก็พอนะคะ ความลึกของหลุมนะ แล้วก็โรยด้วยปูนขาวค่ะ รองพื้นนะ ป้องกันแมลง ป้องกันเสี้ยนดิน ป้องกันตัวหนอนต่างๆ ที่จะมาเจาะรากนะคะ แล้วก็ผสมปูนขาว เข้ากับดินรองพื้นนะคะ ผสมให้เข้ากันนะ แต่ย้ำว่าการขุดหลุมต้องค่อนข้างให้หลุมกว้างนะคะ เพื่อดินจะได้หลวม จากนั้นก็โรยด้วยปุ๋ยคอกหมักฟางนะคะ ซึ่งปุ๋ยคอกที่ป้าแหม่มใช้ ป้าแหม่มจะหมักด้วยฟาง แล้วก็ผสมดินปลูกของเรานี่แหละค่ะ ประมาณสิบวันนะ แล้วเราเอามา โรยทับปูนขาวนะคะ หรือว่าเป็นดินผสมในก้นหลุมของเรานะคะ ข้อดีของการหมัก ปุ๋ยคอกกับฟางนะคะ แล้วก็หมักกับดินเนี่ย ก็คือเขาจะลดความร้อน แล้วก็แบคทีเรียที่ทำงานกับปุ๋ยคอกเนี่ย เขาพร้อมที่จะ ทำงานได้เลย โดยที่เขาไม่มีความร้อน เพราะฉะนั้นรากพืชที่อยู่ข้างบนนะคะ ของดินตรงเนี้ยก็จะไม่เสีย และรากพืชสามารถดูดเอาอาหารไปใช้งานได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ดินจะได้หลวมค่ะ แล้วก็จะทำให้รากของเขายึดเกาะได้ไวขึ้น แล้วก็รากก็จะสามารถดูดซับอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ ต้นกล้าก่อนที่จะเอามาปลูกนะคะเพื่อนๆ ให้รดน้ำเขาทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อต้นกล้าเขาจะได้ดูดซับน้ำแล้วก็จะไม่แห้งนะคะ แล้วก็รากของพริกนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เอาลงต้องใช้ดินนะคะ กลบรากของเขาให้สนิท เพราะว่าถ้ารากแห้งเนี่ยพริกจะมีปัญหาเรื่องใบเหลืองนะคะ และยอดของเขาก็จะไม่แตก อ่า จะไม่แตกยอดเร็วนะคะ การเอาต้นกล้าแก่ลงหลุมนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มจะเด็ดยอดนะคะ แล้วก็เด็ดใบแก่ใบที่ไม่สำคัญนะคะเพื่อนๆ ออกจากลำต้นเพื่อช่วยให้เขาประหยัดพลังงานนะคะ ในช่วงแรกที่เขาต้องการเจริญเติบโตนะคะ หลังจากนั้นเราก็ กลบด้วยฟางนะคะเพื่อนๆ เหมือนที่ป้าแหม่มทำนะคะ ฟางนี่ดีสำหรับพริกมากๆเลยค่ะ เพราะจะช่วยให้เราประหยัดโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย อาจจะรดน้ำสามวันครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าฟางเนี่ยเขาจะเก็บความชื้นได้ดีค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็รดน้ำนะคะเพื่อนๆ ซึ่งป้าแหม่มจะรดน้ำสามวันครั้งหรือสี่วันครั้งค่ะ ดูตามสภาพอากาศนะคะเพื่อนๆ นี่คือต้นที่ป้าแหม่มปลูกไปก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือใช้ต้นกล้าแก่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็แตกยอด แล้วก็ป้าแหม่มก็รดน้ำไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาเริ่มติดผลแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยชุดนี้คือป้าแหม่มปลูกไปก่อนนะคะ ก็ทำเหมือนกับที่ป้าแหม่มทำวิดีโอตอนแรกนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลย แล้วก็เขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อแมลงหรือว่าเรื่อง ปัญหาเรื่องโรคต่างๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใบด่างใบอะไรก็ไม่มีนะคะ ป้าแหม่มก็หวังว่าวิธีปลูกพริกต้นกล้าที่แก่นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ และป้าแหม่มขอย้ำว่าพริกก็ต้องการแสงแดดนะคะเพื่อนๆ แต่เราก็อาจจะปลูกตามแนวป่าได้ค่ะ ค่ะสำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ และก็ให้กำลังใจกันมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ